กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน นัยยะใดนะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอาหารและสิ่งของจำเป็นต่างๆ แก่เด็กในความอุปการะของกรมกิจการเด็กและเยาวชนจำนวนสองแห่ง เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แรกคือสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีนะคะ ที่ที่สองก็คือสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทที่นนทบุรี นัยยะนี้จะเกี่ยวเนื่องกับข่าวลือที่มีมาก่อนหน้านี้หรือไม่นะคะ ที่เมื่อวันเกิดปีที่แล้วนะคะ มีคนตาดีหรือเพราะเป็นผ้าซิ่นที่มีความหนาขึ้นก็ไม่แน่ใจนะคะ ที่เขาวิเคราะห์ว่าเจ้าคุณพระอาจมีครรภ์ นั่นก็ไม่ทราบนะคะว่าแท้จริงของข่าวลือนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ดิฉันเองก็ไปเรียบเรียงข้างๆรั้ววังมานะคะ ก็ยังไม่ได้ความแน่ชัดนะคะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องส่วนพระองค์ ถ้าพระองค์จะเปิดก็เปิด ถ้าพระองค์จะปิดก็ปิด เหมือนเรื่องส่วนตัวของพวกเราล่ะค่ะ บางอย่างเราก็ไม่อยากให้ใครรู้ บางอย่างเราก็ให้รู้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ในฐานะประชาชนแล้ว ทางที่ดีเราก็ควรจะอยู่นิ่งๆ รอฟังนะคะ รอฟังข่าวดีก็แล้วกันนะคะ ดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันวุ่นวายมากเกินไปแล้วนะคะ เริ่มจะจิตใจฟุ้งซ่านนะคะ คิดไปต่างๆนานา ซึ่งมันก็ไม่บังควรหรอกค่ะ ดิฉันก็รู้ตัวดีนะคะ <laughs> แต่ดิฉันก็ เอ๊ะ ทุกคนคิดเหมือนดิฉันไหมว่าทำไมถึงไปทำบุญที่สถานสงเคราะห์ เอ่อ เด็กนะคะ บ้านราชวิถีแล้วก็เด็กอ่อนพญาไท มีนัยยะสำคัญเช่นไรนะคะ ก็มีพระราชทานนมผงเลี้ยงเด็กนะคะ เป็นชุดอุปกรณ์การเลี้ยงทารกเลยแหละค่ะ และก็ก็คือสำหรับเด็กที่จะได้ใช้ประโยชน์นะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมาก อาจจะมองในมุมหนึ่งก็คือ ท่านเจ้าคุณพระเป็นพยาบาล แล้วก็มีจิตใจเมตตารักเด็กอาจเป็นไปได้นะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คืออาจจะมีข่าวดี ดังเช่นที่พวกเราคิดกัน หรืออย่างไร แต่บางทีการคิดกันมโนไปก็ทำให้จิตฟุ้งซ่านนะคะ ซึ่งดิฉันอาจจะผิดศีลข้อสี่นะคะ ตรงที่อาจจะพูดจาเพ้อเจ้อไป ก็อย่าได้ถือสาหาความดิฉันเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดิฉันพักผ่อนน้อย เอาเป็นว่าก็มาวิเคราะห์กันแค่นี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ